6,500
ถ้า 6,500 ถ้าเรากดไซส์ 1,700 อะค่ะพี่พีท
ได้กี่ลัง
เราจะได้4ลัง
เราจะได้อย่างเงี้ยไป4ลัง
และของแถมอีก2ลัง
แล้วก็ของแถมอีก2ลังทั้งหมดเป็น6ลังซึ่งเยอะมากนะครับ
แล้วส่งฟรีด้วย
กินได้ประมาณสัก เกินน่าจะเกิน3เดือนอะ
เยอะนะ
แต่อย่างที่บอกว่าทำไม น้ำยี่ห้อเนี้ย ถึงราคาแพงที่สุด
อืม
จริงๆคือราคาแพงสุดในตลาดแล้วล่ะเมื่อเทียบกับน้ำทุกยี่ห้อถ้าอยู่บนเชลฟ์อะขวดเล็กๆนี้ปกติขายเท่าไหร่นะบนเชลฟ์อะ
ขวดละ60
ขวดละ60นะปกติขวดละ60แล้วเวลามันอยู่ในลังมันเหลือเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
ถ้าอยู่ในรังตอน หนึ่งตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่หนึ่งหกหกศูนย์
จริงๆก็คือยาวขวดละ
56
ตอนนี้ถ้าสมมติว่าซื้อในไลฟ์อะเหลือขวดละ56บาทโดยที่ไม่เสียค่าส่งครับนั่นคือเรื่องสำคัญเลย
56 บาท
แล้วก็
ราคาดีมาก
55 บาท
ประมาณ55บาทเนาะอันนี้ปกติขวดเท่าไหร่นะครับ
120
หู
120แล้ววันนี้ตอนนี้ในไลฟ์เหลือขวดละ
ใช่ ตอนนี้มันขึ้นในไลน์เท่าไหร่ 1660ค่ะ 110 บาท ลดไป10 บาทต่อขวด
อืม
ลดไป10บาทต่อขวดครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นราคาที่ดีสุดละ
125 125 บาท
เหลือ125
เหลือ118 บาท
เหลือ118บาทอันนี้ราคาดีสุดจริงๆคืออย่างนี้
ไม่มีอะไร
เวลาเรา
เฮ้ย พี่พีค่ะ
ค่ะ
มีเหตุแล้วพี่พีผลักตัวนี้ออกจากหนูได้เหรอ
ไม่
พี่พีไม่ได้เข้าชาร์จใช่ไหม
เป็ดมันไม่ใช่คนที่จะทำร้ายเราเลยนะ
โทษนะ
มันทำอะไรหนู
มันวิ่งอย่างเงี้ยวันเนี้ย
อธิบายโปรอีกทีนึงได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้
ดูนะ เรามีสติสิเราต้องคุยกันละพูดนะ พี่พีแต่บอกพี่พีคิดถึงเป็ดไง
คิดถึงเป็ดแต่ว่ามันตลกอ่ะ ทุก
เป็ดอีเทลอีนี้
อันนี้ อธิบายโปรอีกทีอธิบายโปรอีกทีหนึ่งคือวันนี้ เรามี ทุกตะกร้าไม่เสียค่าส่งนั่นคือราคาที่ดีกว่าไปซื้อที่อื่นวันนี้นะครับอย่างที่สองเนี่ยราคาถูกกว่าด้วยอย่างอันเนี้ยปกติ750เนาะวันนี้ของเราในไลฟ์710บาทและไม่เสียค่าส่งปกติซื้อน้ำอย่างเงี้ยครับต้องเสียค่าส่ง200บาทเนาะ
ค่ะ
ใช่พี่พีมันหนัก
เสียค่าส่ง200บาทเพราะมันหนัก
เอาจริงๆป่ะ
วันนี้ไม่เสียค่าส่งเลย
ไปต่อพี่พีไปต่อรองมาให้ ขอให้ทุกคน ไม่ต้องเสียค่าส่ง
นี่
อืม
เจอ
เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ F ได้ F ซื้อได้ซื้อ
นี่เพิ่งมาจากศิริราชเลยใช่ครับ
คือพี่พี
<laughs> มารับจ็อบ
ชี้คอมเมนต์ให้หนูเห็นเหรอว่าพี่พีไปศรีราชมาจริงๆ
ไม่ว่ามีคนเจอ พิษบอกผมอยู่แล้วว่าพิษไปไหนพิษบอกผมไหม
ตัวไปแล้วเหรอ
พี่หมอหมดทุกอย่างนะ
ตัวไปแล้วเหรอ
พี่ไม่ใช่พี่นนท์นะ
น้ำนี้ดีจริงค่ะ
<laughs>
ตัวกลับแล้วเหรอ ยัง
ทุกคนต้องใช้เวลาเห็นตู้หยิบกระเป๋าเหมือนแบบตู้กลับแล้วหรอทุกคนนะ
นะไม่ <laughs> ขอบคุณนะครับ ถ้าเจอแล้วแบบจะถ่ายรูปหรืออะไรเรียกได้นะ
น้ำดีจริง
น้ำดีจริง
สงกรานต์ไปเที่ยวเกาหลีอีกไหมพี่พีท
ตอนนี้เมื่อกี้เรา
ให้พี่บุ๋มเล่าจุดเริ่มต้นที่มากินไอแลนด์ดีกว่า ว่าใครแนะนำอะไรยังไง
รอบแรกสิ่งแรกที่เห็นคือเห็นพี่
อัน
อั๋นภูวนาถนะคะซึ่งฉันเชื่ออยู่แล้วว่าพี่อั๋นเขาต้องเลือกของดีๆเข้ากับชีวิตเขาเขาบอกว่าน้ำเนี้ยเขากินและไม่ได้แค่กินแต่ชงนมให้ลูกทำนู่นทำนี่ให้ลูกแล้วก็เขาบอกว่าพี่จ๋าก็จะกินแล้วพอกินเหลือเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เสียดายของเขาก็จะมาตามเก็บกินต่างๆตามจุดต่างๆของบ้านซึ่งมันเป็นตามจุดของบ้านของจริงแล้วฉันก็เลยไปถามพี่อั๋นตอนที่ฉันทำรายการนางร้ายว่าพี่อั๋นกินจริงๆใช่ป่ะแล้วมันเป็นยังไงพี่อั๋นบอกว่า พี่ตอบไม่ได้หรอกแต่พี่รู้สึกว่า มันดีแล้วด้วยคุณสมบัติของมันต่างๆแล้วน้ำมันเป็นสิ่งที่เราต้องกินทุกวันมันเป็นสิ่งจำเป็นมันเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เราต้องกินอ่ะต้องมีอ่ะนั่นแหละแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบ ก่อนหน้านี้ทำไมเขาถึงกินเขารู้จัก แล้วเหมือนแบบว่าแบรนด์เนี้ยเขาทำมาตอนแรกเขาทำมาเพราะว่า น้องชายหรือใครนะคะ
พี่ชาย
พี่ชายไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ เป็นผื่นเป็นอะไรง่ายแพ้ง่ายเป็นภูมิแพ้เสร็จเขาก็บอกว่าเขาก็เลยเอาน้ำอันนี้มาเพื่อแบบจริงๆแล้วคือเอาเข้ามาเพื่อให้พี่กินอะ
ใช่
แล้วมันดีคือเขาดีขึ้น
ใช่
คุณอยากจะบอกว่าพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยมันคือส่วนสำคัญในชีวิตถ้าใครสามารถซื้อทานได้ก็ซื้อแม่นึกออกปะเมืองนอกมันไม่ต้องซื้อแต่เมืองไทยด้วยความที่มันอาจจะมีอุตสาหกรรมต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ตาม เราควรซื้อทำกินก็ดี
แล้วจำได้ไหมช่วงนั้นเป็นช่วงที่
ก่อนหน้านี้หน้าหนูเห่อเป็นแบบ
อ๋อ
จำได้เลย
แล้วทุกวันนี้
เออใช่
ผิวหนูละเอียดขึ้นเยอะมากผิวหน้า
แล้วหนูบอกว่าเราต้องลงทุนกับการกินน้ำดีๆตอนที่อยู่นู่นแล้วเริ่มมาเลย
จริง
เราเชื่อไหมว่า ก่อนหน้านี้ต่อถ้าหนูนอนน้อยแบบนี้หรือว่าเป็นปจดแบบนี้หน้าหนูต้องเป็นผื่นมากกว่านี้โทษนะถ้าคิวมาดูวันที่ไปเกาหลีตอนแรกหน้ายังแย่กว่าบางส่วนเพราะว่าเกาหลีทันทีก็จะได้กินอีกแบรนด์หนึ่งไม่พูดถึง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่ได้พกโอ้โหจะพกน้ำอย่างนี้ไปกินก็ใช้เรื่องป่ะคือก็ซื้อก็พยายามซื้อน้ำที่ดีที่สุดกินเหมือนเดิมแต่
อืม
มันก็ยังแบบเป็นสิวตรงนี้เป็นสิวอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่พอกลับมาแล้วก็กินน้ำเหมือนเดิม หน้าคิวมาดูหน้าใกล้ๆจริงๆคือหน้าเริ่มกลับมาเลย คือหน้ามันกลับมาละเอียดขึ้นเลย
แต่ดีจริงแต่ละเอียดจริง
ขึ้นมาละเอียดขึ้นเลยแล้วหนูอะน้อยมากที่จะมีปัญหาเรื่องสิวขึ้นถ้าใครเห็นเพราะว่าหนูชอบไลฟ์หน้าสดอยู่แล้วเรื่องปกติจริงๆหลังจากที่หนูเปลี่ยนการกินน้ำผิวหนูทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆนะเรื่องหมายถึงว่าแบบความละเอียดหรือว่าต่างๆบำรุงอ่ะมันคือส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่า การกินก็คือส่วนหนึ่งที่สำคัญแต่ก่อนนะหนูจะกระมิดกระเมียน ไม่ได้เลือกว่าอะไรดีไม่ดีเลือกก่อนว่าอันไหนถูก <laughs> ฉันเอานั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ค่ะ
คุณตุ๊กตาว่าถ้ามีกำลังซื้อได้ซื้อเลยค่ะวันนี้โปรดีมากเธอเราไปกดที่อื่นๆดูมันมีค่าส่งนะคะแล้ว200แต่วันนี้ ราคาก็ถูกกว่าเดิมแล้วก็ถูกกว่าที่อื่นแล้วก็ค่าส่งฟรีพี่บุ๋ม
บอกโปรอีกทีกี่แพ็คแถมนะคะคือตัวที่มีโปร
อ่ะมา กดอะไรก็ได้ของหน้า
6,500 แม่คือจะได้ไปอีกคือ 1.5 1.5 คือนี้ปะ
ใช่สองลัง
1.5 แบบนี้2ลังซึ่ง 1.5 แบบนี้2ลังจะมีทั้งหมด6 ขวดนะคะก็คือลังบนนี้พี่หลบนิดนึงค่ะ
6 ขวด ได้ค่ะ
นี่ลังเนี้ยอันบนเนี้ยที่มีปริมาณเนี่ย6ขวดเนี่ยคือได้ไปเลย2ลังในนั้นนะเขาจะเขียนว่า1ลังแต่ได้เลย2ลัง รู้สึกใช่ไหมหนูก็รู้สึกไม่ก่อนนะนี่หนูตัวมันตูตาเพราะว่ามันเป็นปจด ไปเกาหลีอ่ะมันกลับมาไงมันก็ฟีบลงหน่อยนึงอยู่ละเรื่องปกติช่วงนี้หน
เขาถามว่าพี่วีเล่นอะไร
ูกินคลีนขึ้นด้วย
อ่ะตอนนี้มี2ไซส์ที่คือราคามันเท่ากันที่ผม1,700 1,700อธิบายหน่อยว่า
จริงๆอ่ะไซส์ที่คุ้มที่สุดเลยนะตอนนี้ที่ราคาดีที่สุดคืออันนี้จริงๆแม่แบ่งอันนี้กินเป็นแบบเป็นไม่ต้องกินวันนึงก็ได้หรือว่าจะแบ่งกินก็ได้พกไปเลยขวดแค่ถือขวดนี้ไปมันก็ดูเก๋มากละ
ดูรวย
มันไม่ต้องซื้อขวดกระติกกระเติกอะไรเลยก็ดูเก๋มากละ
จริง จริง
จริงๆแต่หนูอ่ะจะเหมือนแบบว่าอย่างเมื่อกี้โมเดลไปหยิบน้ำเอาน้ำป้านะ
อืม
คือทุกคนก็จะรู้แล้วว่าน้ำป้าคืออันไหนก็คืออันนี้ไอซ์แลนด์เนาะเพราะว่า
อ่า
แต่ก่อนหนูขี้งกนะหนูพูดตรงเรื่องกินอะไรเงี้ยเรื่องของเล่นไม่นับเรื่องซื้อของคือเรื่องซื้อของแต่ถ้าเรื่องแบบเรื่องกินเรื่องเลือกแบบว่าเพื่อเน้นแบบสุขภาพอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่า ด้วยความที่อย่างที่หนูบอกว่าหนูไปหาหมอผิวใช่ป่ะแล้วเขาบอกไปแล้วว่ามันจะมีนวัตกรรมมากมายมหาศาลก่ายกองที่บอกว่าเราจิ้มนู่นจิ้มนี่แล้วหน้ามันจะ glow หน้ามันจะฉ่ำหมอคะแล้วหมอฉันเป็นคนที่ไม่ฉีดยาในเรื่องแบบ ทำอันนี้สิ ตามกระแสมาสิเขาบอกว่า
อ่าจำได้
พวกบุ๋มเชื่อหมอนะเราอยู่กันมานานบุ๋มไม่ต้องทำหรอกพวกนั้นนะมันเป็นแค่กระแสที่มันมาแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไม่ได้แบบได้ผลขนาดนั้นสิ่งที่ทำให้บุ๋มโอเคที่สุดแล้วก็ดีที่ขนาดฉันบอกว่าหมอคะช่วยแบบเอาดูดมันออกไปได้ไหมนู่นนี่
จำได้ อืม
บุ๋มไปลดสัก2 โลเชื่อหมออะไรอย่างเงี้ยคือหมอไม่ทำงงปะหมอขี้เกียจทำหนูหรืออะไรไม่รู้หมอไม่ทำหมอเขาจะแบบไม่ฉีดยาไม่ยัดของไม่ยัดคอร์ส เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกินน้ำลองกลับไปไอ้พวกผดพวกผื่นลองกลับไปแล้วลองกินน้ำเยอะๆเชื่อหมอนะ คำเข้าหัวเลยน้ำมันไม่ได้แพงเท่าการฉีดในคอร์สต่างๆไปกินน้ำตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันดีขึ้นจริงๆสำหรับหนูนะเขาบอกว่าเลือกกินน้ำดีๆหมอพูดด้วยไม่ใช่ว่ากินน้ำธรรมดาเลือกกินน้ำที่มันดีๆ บุ๋มซื้ออย่างอื่นได้บุ๋มมาทำหน้ากับหมอได้แค่เลือกกินน้ำดีๆบุ๋มต้องทำได้ ประมาณนั้น บุ๋มก็เริ่มเลยค่ะเชื่อสุดๆเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวหล่นใส่ข้าวนะ
เดี๋ยวจะใส่โต๊ะ
แล้วไม่ปิดประตูหนูสาปิดประตู พี่พีท แมวมาอีกแล้วมั้งเนี่ยพี่พีทเดี๋ยวมันหายอ่ะ
อะไรเหรอ
แมวไง
วุ่นวายมาก
พี่เก่งอยู่อ่ะ ตายมา ตายมา อยู่ห้องนู้นปะ ปิดจนท้อรอจนเหนื่อย
ทุกคน
ค่ะเนี่ยเห็นไหมต้องไปตามหาอีก มันยังไม่ฟังคำ
ไม่จะบอกว่าการกินน้ำดีๆอ่ะเป็นเรื่องสำคัญมากนะที่สมมุติว่าเราเป็นคนแพ้นู่นแพ้นี่อะไรอย่างเงี้ยการที่เราได้กินน้ำดีๆอ่ะมันช่วยได้คืออย่างที่บุ๋มบอกอ่ะหน้าเขาเคยเป็นผื่นมากๆใช่ไหมแล้วหมอก็บอกว่าลองเปลี่ยนน้ำกิน ถ้าไปกินน้ำที่มันมีคุณภาพสูงๆหน่อยอ่ะ มันจะทำให้เรื่องแพ้ของเขาอ่ะไอ้พวกภูมิแพ้ต่างๆนู่นนี่เนี่ยมันจะดีขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงนะครับคือถ้าเราจะกินน้ำเนาะถ้าเรามีกำลังอ่ะเรายิ่งซื้อน้ำที่คุณภาพมันดีๆไอ้คำว่าคุณภาพดีคืออะไร คืออย่างแรกเลยน้ำในตลาดอ่ะมันก็มีน้ำเปล่าเนาะแบบที่เรารู้จักกันก็คือน้ำเปล่าปกติเลย แล้วมันก็มีน้ำแร่
พี่เก่งคะ
ทีเนี้ยทุกวันเนี้ยน้ำที่มันฮิตขึ้นมามันคือน้ำอัลคาไลน์เนาะมันคือน้ำด่างที่เขาเรียกน้ำอัลคาไลน์ก็คือน้ำด่างอันเนี้ยมันเป็นน้ำแร่ที่เป็นน้ำอัลคาไลน์ด้วย
ถ้าพรุ่งนี้ไปรถ
โดยธรรมชาตินะต้องบอกอย่างนี้ว่าน้ำอัลคาไลน์ส่วนใหญ่ในบ้านเราอะ ทำมาเป็นน้ำสังเคราะห์ ไม่ใช่น้ำจริงคือเขาไปดึง ไอออนบวกออกทำให้มันมีค่าความเป็นด่างนึกออกใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเกิดความเป็นด่างโดยธรรมชาติคือมันเป็นน้ำแข็งคือมันเป็นน้ำที่ไอซ์แลนด์เนาะซึ่งที่ไอซ์แลนด์เนี่ย น้ำอ่ะคุณภาพสูงมากเพราะว่าเขาอ่ะ concern เรื่องของสิ่งแวดล้อมมากมลพิษต่ำเรื่องเหมือนกับ
พี่จ๋าของที่มัน
ป่าแม่น้ำอะไรเงี้ยต้องไม่มี pollution เลยคือมันจะน้อยมากๆทีเนี้ยตัวเนี้ยมันผ่านชั้นหินลาวามาแล้วมันก็เอาแร่ธาตุบางอย่างที่มีคุณสมบัติเป็นด่างมาผสมในน้ำเลยทำให้มันเป็นน้ำด่างด้วยและเป็นน้ำแร่ด้วย และข้อดีของมันก็คือมันเป็นน้ำด่างตามธรรมชาติที่ค่าความเป็นด่างสูงสุดคือ pH 8.88 นะครับ 8.88 ถ้าไม่ได้ผ่านแลบอ่ะอันเนี้ยน่าจะสูงที่สุดแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเขาได้ค่าความบริสุทธิ์ของน้ำอ่ะ 0.58 ใช่ไหม
58 มิลลิกรัมต่อ
58 มิลลิกรัมต่อลิตรคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆอีกนะจริงๆคือมันเป็นน้ำแร่ด้วย มันเป็นน้ำด่างด้วยแต่มันเป็นน้ำที่มีค่าความบริสุทธิ์สูงมากอันนี้สูงสุดในตลาดตอนนี้
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามีเงินอ่ะคือถ้าเราได้กินน้ำสะอาดมากๆคือต้องบอกว่ากระบวนการผลิตน้ำอ่ะส่วนใหญ่อ่ะถ้าผลิตปกติมันก็คือมันก็เจาะน้ำมากรองเนาะแล้วก็แพ็คใส่ขวดแล้วก็ผ่านพวกแบบโอโซนฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือตัวตั้งต้นอ่ะแบบที่บอกครับว่ามันเกิดจากธารน้ำแข็งที่มันละลายเนาะผ่านชั้นหินมา แล้วเขาก็ไปเอามาซึ่ง ที่ประเทศนั้นกินน้ำก๊อกอยู่แล้วซึ่งน้ำก๊อกยังสะอาดมากเลยอ่ะอันเนี้ยเป็นน้ำที่เอามาจากประเทศนั้นเลยนะไม่ได้มา repack ที่นี่มัน import เข้ามาเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เลยคือแพ็คที่นู่นนะครับอย่างที่บอกว่าน้ำของไอซ์แลนด์อ่ะคุณภาพสูงมากๆอยู่แล้วเนาะแล้วการที่เราได้กินน้ำบริสุทธิ์มากๆอ่ะ
ใช่
มันก็ยิ่งเป็นเรื่องดีคือจะบอกว่าเราเสียเงินกับอาหารแพงๆที่รู้สึกว่าโอเคมันดีต่อสุขภาพได้ เราก็ลงทุนในน้ำได้ถ้าเราไหวนะจริงๆการกินน้ำที่คุณภาพสูงๆมันก็เป็นเรื่องดีครับคือทุกวันนี้ก็กินแต่น้ำอันนี้แหละถ้าทุกคนเห็นในไลฟ์หรืออะไรก็ตามเนาะคือ ค่าความเป็นด่างมันมีประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เรากินอาหารทุกวันนี้มันเป็นเทรนด์มาที่นักโภชนาชอบบอกว่า เวลาเรากินอาหารพวกอาหารแปรรูปอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์อ่ะพวกนี้มันจะเป็นอาหารที่เป็นกรด
หาไม่เจอพี่จุ๋ม
ทีนี้ถ้าเรากินอาหารที่เป็นด่างเพื่อให้ balance กันอ่ะ มันก็จะเป็น concept ในการกินที่ดี
หาไม่เจอ
ต้องอย่างนี้แล้วอะไรที่เป็นด่างบ้างถ้าเราไม่กินน้ำเนาะมันก็มีผักอ่ะพืชผักอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
หาอะไรอ่ะ ใช่
มันจะเป็นอาหารด่าง
กดตรงไหน
ทีเนี้ย เรากินเยอะหรือกินน้อยก็ต้องถามตัวเองว่าปกติเราเป็นคนกินผัก พวกแบบพวกพืชเยอะหรือน้อยแต่น้ำเป็นอีกอย่างหนึ่งที่กินง่ายและมันมีความเป็นด่าง แบบที่บอกครับว่าด่างกำลังดีอ่ะ pH 8 กว่าๆเนาะซึ่งเป็นอะไรที่เราบริโภคได้อยู่แล้ว
พี่พีทเราขอใจเราเอา flash sale กันไหม
ฮะ
บลูทูธไม่เชื่อ
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ข้อดีคือน้ำด่างตัวเนี้ย ราคา ปกติน้ำแร่ด่างยี่ห้อเนี้ยแพงสุดในตลาดแล้วนะครับแพงสุดในตลาดแล้วแล้วก็ ของเขาอะคุณภาพสูงจริงอย่างที่บอกก็คือมันมาจากไอซ์แลนด์จริงๆซึ่งประเทศนั้นอะน้ำคุณภาพสูงมาก
เจอยัง
จริงๆก็อยากพาพี่บุ๋มไปนะไปแช่น้ำร้อน
สินค้าบ้านแก้มพีบอกว่า ฟังเพลินเลยค่ะ
ก็วันนี้อย่างที่บอกครับว่าเราได้ขวดนี้มาในราคาที่ดีมากปกติแพ็คหนึ่งอ่ะ750และต้องเสียค่าส่ง200บาทด้วยแต่อันเนี้ย710บาท ไม่ต้องเสียค่าส่งเลยสักบาทปกติซื้อน้ำอ่ะของยี่ห้อเนี้ยต้องมีค่าส่ง200นะวันนี้ของเราทุกรุ่น ทุกแบบแบบไม่มีค่าส่งเลย
พี่ถูกลงไป
กดได้เลยราคาดีมากๆจริงๆเดี๋ยวหยิบให้ค่ะ
ไม่ต้อง ซื้อในไลน์ราคาดีพี่พีท ไม่มีจ้า
<laughs> ไม่มีครีมตอนนี้ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าครบกี่ใจดีจะให้พี่บุ๋ม เล่นอันนี้
ไม่เล่น
เขาเล่นก็ได้
ไม่เอาไม่ให้เล่น
มันคือ เอา300,000ใจ
มันคือตัวที่ มันจะปล่อยแล้วเราก็ต้องจับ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 
หอ
ให้ทันที่มันปล่อยมันเป็นแบบ เหมือน test การ response อะว่าเราโต้ตอบเร็วไหม
Response
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
โคมไฟคุณพีทอะพอเห็นอันนั้นน่าจะนึกถึงเครื่องเล่นอันนี้ที่แบบมันจับอย่างเงี้ย
า
ใช่ไหม
ใช่
โคมไฟอะไรคะ
โคมไฟทางบันไดอ่ะมันจะให้มันหัวแล้วมันจะปล่อยลงมาทีละอัน
กินน้ำตามทั้งครอบครัวขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวสามพี่ขอ300,000ใจเล่นอันนี้แล้วก็300,000 ใจเดี๋ยวเปิด
คือ
flash sale
มาอย่างที่บอกครับว่าเอาแฟลชมี flash sale เหรอ
ไม่รู้เขาให้ไหมอ่ะ ให้
ให้เดี๋ยวมี flash sale ให้
วะแล้ว
แล้วอยู่ดีๆก็เต้น
ก็
เซ็ตใหญ่ประหยัด3,000เลยนะคะ6,500น่ะ
จริงเคลียร์
อ๋อ
6,500 ของคนกินแล้ว
เซ็ตใหญ่นะ
ลืมบอกว่าวันนี้ 6,500 ทุกคนจะได้อะไรรู้ไหมครับจะได้น้ำอย่างเงี้ยไป2ลังเนาะเท่ากับ12ขวด ฟรีเลยคือราคา 1,500 บาทแล้ว และเราจะได้อย่างเงี้ยไปแล้วแต่เลือกเลยอีก4ลังกดให้ครบ 6,500 ทุกคนจะได้อย่างเงี้ยไปอ่ะ
ใช่
ไซส์เนี้ย ไปฟรีเลยนะ2ลังครับ2ลังคุ้มมากนะปกติลังอย่างเงี้ย750แบบที่บอกแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยไม่เสียค่าส่งเนาะ คือในตะกร้าเรามีทั้งหมด3ไซส์อันนี้ 1.5 ลิตร 1 ลิตรและ500 ml เนาะ
ประหยัดค่าส่งไป1,200
ถ้า ประหยัดค่าส่งไป 1,200เลยนะเพราะ
หน่อยอ่ะ
ก็ประหยัดค่าส่ง
ว่ามันลังละ 200
คิว หน่อยอ่ะ
1,500 แถมอีก1,500
ทำไมอ่ะ
แล้วก็แถมน้ำอีก 1,500 ถ้าสรุปว่าถ้าซื้อในไลฟ์เนี่ยครบ
หน่อยอ่ะ
6,500 จะถูกไป
หน่อย
มาเหมือนกัน
2,700 จะถูกไป
ใช่
อันนี้ก็หน่อย
38อยากได้
2,700 <laughs> ได้วันหลังเจอกันทักได้เลยนะครับ
ฮู้ฮู้
ทักได้เลยนะ จะบอกว่า อันเนี้ยในตะกร้ามันราคา 1,660 เนี่ยทุกคนที่เห็นอ่ะจะได้ไปทั้งหมดอันเนี้ย15 ขวด
แล้วไม่เฝื่อนด้วยนะรสชาติอ่ะ
เฮ้ยน้ำไอซ์แลนด์อร่อย
ใช่
ประเด็นคือน้ำไม่เฝื่อนด้วย
อย่างนี้ ถ้าใครไม่เคยกินน้ำเขาบอกว่ารสชาติน้ำที่ดีอ่ะไอซ์แลนด์คือหนึ่งในนั้นเลยนะเขาบอกว่าเป็นน้ำแร่ที่รสชาติดีแล้วคือพอไป ฟังประวัติมา
เรียกอีกละ
ใครเล่า ผ่านชั้นหินแบบลาวาจริงๆถูกไหม
ลาวาล็อกค่ะ
เห็นมีฝรั่งอธิบายอะว่า
น่า
น้ำเนี่ยไม่เคยสัมผัสอากาศมาก่อน คือหมายถึงว่าการเปิดมันจากมือเราเนี่ยเป็นการที่น้ำเนี่ยสัมผัสอากาศข้างนอกครั้งแรก
ถูกค่ะ
ถูกไหม
ถูกเลย
คิวรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันมาจากธารน้ำแข็ง
อ่า
ที่แบบมันสะสมมาเป็นร้อยเป็นพันปีเนาะแล้วมันก็ค่อยๆละลายพอละลายปุ๊บมันผ่านชั้นหินลาวาที่มันมีรูพรุนๆอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็จะเหมือนกรอง
อ่า
แล้วเขาก็ไปดูกันมามันก็จะเป็นบ่ออยู่ในซอกหินนะนึกออกใช่ไหมเขาบอกว่าไอ้น้ำนั้นอ่ะจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ก็ว่าล้อเล่นเลย
พอมันถูกกรองมามันสะอาดมากและจะบอกว่า น้ำตัวเนี้ยเขาบอกวันที่เราเปิดขวดอ่ะคือการที่มันสัมผัสอากาศ
อ๋อ
ข้างนอกครั้งแรกเลยนะจากการที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่อายุเป็นร้อยปีอ่ะ
ว้าย จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่ไงถึงเขาบอกว่าว้าวถึงกินแล้วสดชื่นแต่กินดี
การเดินทางมันลำบากอย่างนั้นจริง
กินแบบไม่แช่เย็นแต่รู้สึกเย็น
ใช่
อ่า
จริง
แล้วอย่างที่บอกว่าน้ำเนี่ยมันมาแบบนี้นะมันไม่ได้มาแพ็คที่ไทยแบบไม่ใช่เอาสายยางมาแพ็คที่ไทยนะมัน ship มาแบบนี้ครับราคามันเลยสูง ใช่ถ้าเป็นกรดไหลย้อนกินเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นคืออย่างนี้คือกระเพาะเรามีค่าความเป็นกรดค่อนข้างสูงอยู่แล้วแบบที่บอกประมาณ 2-3 เนาะเพื่อย่อยอาหารแต่สมมุติว่าเราเป็นกรดไหลย้อนมากๆแปลว่ากรดมันอาจจะเข้มข้นไปการที่เรากินอาหารด่างเข้าไปในกระเพาะมันก็จะไปช่วยเนาะไปช่วยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทำไมน้ำด่างถึงดังช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ไงที่บอกว่าเรากินอาหารด่างให้มัน
ๆอืม
match กับอาหารที่เป็นอาหารที่เป็นกรดเพราะเรากินอาหารแปรรูปเยอะยิ่งแปรรูปเยอะกรดยิ่งเยอะครับ เค็มเยอะๆอะไรพวกเนี้ยกรดเยอะเนื้อสัตว์เป็นกรด
อ๋อ จำได้ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เป็นน้ำแร่และเป็นน้ำด่างในขวดเดียวกัน
ใช่ คือ
อ่า
อย่างนี้ถ้าเราไหวเนาะเรากินน้ำเปล่าโอเคมันก็ราคา5บาท7บาทแต่ว่าถ้าคนที่ไหวขึ้นมาก็กินน้ำแร่น้ำแร่ถ้าผลิตในไทยมันก็จะอยู่ประมาณขวดละ10บาท12บาท แต่ว่าน้ำแร่เมืองนอกอ่ะมันจะสตาร์ตตั้งแต่แบบ40 50 60เนาะตัวเนี้ยน่าจะราคาสูงสุดในตลาดแล้วซึ่งราคามันสูงเพราะคุณภาพมันได้ครับ
ใช่
แล้วก็ มันขายได้เนาะมันถึงอยู่มาอย่างนี้มาตลอดครับ ก็อย่างที่บอกว่าไอซ์แลนด์เป็นประเทศหนึ่งที่น้ำมีคุณภาพมากแล้วก็ ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งที่ละลายเนาะแล้วประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่มลพิษน้อยมากเพราะเขา control เรื่องคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุดๆอ่ะน้ำที่มาจากประเทศเนี้ยมันเลยมีคุณสมบัติเรื่องความสะอาดสูงมากและน้ำยี่ห้อเนี้ยได้ค่าความสะอาดสูงสุดในตลาดแล้วล่ะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรากินน้ำที่มันสะอาดมากๆอ่ะมันเหมาะกับทั้งเราทั้งเด็กน้อยด้วยนะคือกินน้ำที่มันไม่ปนเปื้อนอะไรเลยยิ่งสะอาดยิ่งดีอ่ะตัวเนี้ย เขาบอกว่าค่าความสะอาดเขาสูงสุดในตลาดแล้ว ก็อย่างที่บอกครับว่าในไลฟ์เราราคาดีมากเนาะ710 บาท ก็ยังเชียร์ให้กดตัว710 บาทนะเพราะว่ามันคุ้มสุดแล้วก็ไม่เสียค่าส่งด้วยตัวนี้หารมาราคามันจะถูก กว่าข้างนอก และมันไม่เสียค่าส่งด้วยมันยิ่งถูกครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้เราซื้อครบ 6,500 เราจะได้อย่างเงี้ยไปฟรี2 ลัง
มีใครกดโปร 6,500ยังคะมันคุ้มมากเลยนะ
มีคนกดถึง 6,500 แล้วเหรอ
มีไหมไม่อยากทราบว่ามันในไลน์มีใครกดบ้าง